สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับดิฉันหวานใจและคุณกรณ์สวัสดีเลสเตอร์ในรายการ Football Together สองสี่เจ็ด นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบทสัมภาษณ์หลังเกมค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่ผู้จัดการทีมแพ้เกมสำคัญสำคัญเนี่ย มันมักจะมีอะไรให้เราขุดคุยเยอะเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นช่วงเวลาที่ความกดดันมันสูงมาก
วันนี้เราจะโฟกัสไปที่คำพูดของรูเบน อโมริม หลังเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายแพ้ให้กับท็อตแนมนะคะ เราจะมาลองแกะดูว่ามุมมองของเขาต่อผลงาน ความกดดันแล้วก็อนาคตเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
น่าสนใจมากครับ เพราะการสื่อสารในสถานการณ์แบบนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับตัวตนผู้จัดการทีมได้เยอะเลย
เริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะคะ คือการยอมรับความพ่ายแพ้ อโมริมก็บอกตรงๆว่าเจ็บปวด แต่แต่ในขณะเดียวกันก็ยืนยันว่าทีมของเขาเนี่ยเล่นได้ดีกว่าคู่แข่งซะอีก ตรงนี้ฟังดูเอ่อขัดขัดกันนิดหน่อยไหมคะ
อืม จริงๆ ก็เป็นการปกป้องทีมที่เราเห็นกันบ่อยๆ นะครับ คืออาจจะมองว่าเป็นการพยายามรักษาความเชื่อมั่นในแคมป์หรือบางทีเขาอาจจะมองจากรูปเกมจริง ๆ ก็ได้นะ แบบว่าสถิติการครองบอลการสร้างโอกาสมันอาจจะเหนือกว่าจริง
อ๋อ คือดูที่ตัวเลขหรือรูปเกมโดยรวมมากกว่าผลสกอร์ว่างั้นเถอะ
ๆ ใช่ครับ ซึ่งเขาก็ชี้ไปที่ปัญหาหลักเลยนะ คือเรื่องการจบสกอร์ เขาบอกว่าเราสร้างสถานการณ์ได้เยอะแยะเลย แต่เปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้
แล้วเขาก็เน้นด้วยนะคะว่ามันไม่ใช่ปัญหาของคนคนเดียว เหมือนพยายามจะบอกว่า เอ่อ อย่าไปโทษใครคนใดคนหนึ่งนะ มันเป็นปัญหาของทั้งทีม
ถูกต้องครับ เป็นการกระจายความรับผิดชอบ ไม่ให้ความกดดันไปตกที่นักเตะคนไหนเป็นพิเศษ แต่ที่น่าสนใจคือเขาพูดถึงผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามด้วยนะ ว่าทำได้ดีมาก
ใช่ค่ะใช่ ประเด็นนี้ก็น่าคิดว่าการชมโกลคู่แข่งเนี่ย มันเป็นการให้เครดิตตามเนื้อผ้า หรือจริง ๆ แล้วแอบลดทอนปัญหาการยิงทิ้งยิงขว้างของทีมตัวเองหรือเปล่าคะ
นั่นสิครับ ก็มองได้สองแง่นะ คือแง่หนึ่งก็เป็นการให้เกียรติคู่แข่ง ซึ่งก็แฟร์ดี แต่อีกแง่มันก็อาจจะทำให้คนมองว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้วปัญหาการจบสกอร์ของเรามันไม่ได้แย่ขนาดนั้น แค่โกลเขาเหนียวเฉยๆอะไรแบบนี้
อืม เป็นการเบี่ยงเบนความสนใจเล็ก ๆ ได้เหมือนกัน
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แล้วเขาก็ตบท้ายด้วยนะว่า ผมคิดว่าวันนี้ไม่ใช่วันที่เราแย่มาก เราไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ผมคิดว่าผมพูดตามตรงกับพวกคุณเสมอ อันนี้ก็เหมือนตอกย้ำว่า เขามองที่กระบวนการหรือวิธีการเล่นมากกว่าผลลัพธ์ที่ออกมาในเกมนั้นๆนะครับ
เป็นการยืนยันสไตล์ของตัวเองไกลๆ
ประมาณนั้นครับว่าเนี่ยวิธีการเล่นมันโอเคแล้วนะ แค่ผลมันยังไม่มา
ทีนี้มาดูเรื่องการจัดการนักเตะกับแท็กติกกันบ้างค่ะ มีประเด็นที่นักข่าวถามถึงการเปลี่ยนตัวการนาโชเทียบกับเมาท์ว่าใครส่งผลกระทบต่อเกมมากกว่ากัน อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะคะ เวลาทีมแพ้
ใช่เลยครับ การเปลี่ยนตัวนี้โดนวิจารณ์ตลอดถ้าผลไม่เป็นใจ ซึ่งอโมริมเขาก็โต้แย้งนะ เขาไม่ได้ยอมรับง่ายๆ เขาไปยกตัวอย่างเกมก่อนนู้นเลยกับบิลเบาที่เหมาลงมาแล้วเปลี่ยนเกมได้
อ๋อ ที่ลงมาแล้วช่วยให้ทีมพลิกสถานการณ์ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาบอกว่าบางคนที่ลงมาอย่างเมสันและเมาส์ในเกมกับบิลเบาก็เปลี่ยนเกมได้ ฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละ คือเขาพยายามจะบอกว่าต้องมองภาพรวม อย่าตัดสินแค่จากเกมล่าสุดเกมเดียว
เข้าใจมุมเขานะคะ แต่ก็นะคะ ในสายตาแฟนบอลหรือนักวิจารณ์เนี่ยผลงานนัดล่าสุดมันก็กระแทกตาที่สุดอยู่ดีละค่ะ
จริงครับมันสะท้อนความยากของงานผู้จัดการทีมเลยนะ คือตัดสินใจณเวลานั้นด้วยข้อมูลตอนนั้น แต่พอผลออกมาไม่ดีก็โดนตัดสินย้อนหลังเสมอ
แต่ที่น่าสนใจคือถึงแม้จะยอมรับว่ามีปัญหาเรื่องการจบสกอร์นะคะ แต่เขาก็ยังแสดงความมั่นใจในตัวผู้เล่นชุดปัจจุบันอยู่นะคะ เขาพูดว่าแน่นอนผมผมมั่นใจในตัวผู้เล่นของผม
ครับ อันนี้ก็ก็ต้องพูดแบบนี้แหละครับ จะไปบอกว่าไม่มั่นใจเลยก็คงไม่ได้ มันเสียกำลังใจกันหมด แต่เขาก็ยอมรับเหมือนกันนะว่าการเข้ามาคุมทีมกลางฤดูกาลเนี่ยมันยาก
อ๋อ ใช่ใช่เขาพูดถึงข้อจำกัดตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ บอกว่าการจะปรับปรุงทีม พัฒนานักเตะ มันต้องใช้เวลา มันไม่เหมือนการได้เตรียมทีมตั้งแต่ pre-season อันนี้ก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณเบาๆว่าเอ่ออาจจะยังไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือในเร็วๆนี้นะ
เป็นการปูทางไว้ก่อนว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับว่าต้องให้เวลาเขาหน่อย
มาถึงประเด็นเรื่องอนาคตกันบ้างค่ะ อันนี้ดูเหมือนเขาจะค่อนข้างระมัดระวังคำพูดเป็นพิเศษนะคะ แต่ก็มีจุดที่น่าสนใจมากๆเลย คือมุมมองของเขาเรื่องการพลาดโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีก
อ่า ใช่ใช่ อันนี้น่าสนใจ เขาเปรยๆว่ายังไงนะ
เขาบอกประมาณว่า อนาคตคงต้องใช้เวลาประเมินทุกอย่าง แต่ก็มีพูดทำนองว่าถ้าไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย มันก็อาจจะมีข้อดีนะ คือมีเวลามากขึ้นในการเตรียมทีมสำหรับพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะ
โอ้โห พูดแบบนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าถ้าเรามีเวลามากขึ้น เราก็มีเวลาคิดมากขึ้น ทำงานระหว่างสัปดาห์ได้มากขึ้น และทำให้ดีขึ้นในพรีเมียร์ลีก
อืม อันเนี้ยเป็นการพยายามมองหาแง่บวกในสถานการณ์ที่ค่อนข้างค่อนข้างแย่นะครับ ซึ่งในทางทฤษฎีมันก็อาจจะจริงอยู่บ้างนะ แต่ในทางปฏิบัติล่ะ
นั่นสิคะ สโมสรระดับแมนยูการพลาดไปแชมเปี้ยนส์ลีกนี่เรื่องใหญ่นะคะ ทั้งเรื่องเงินรายได้การดึงดูดนักเตะใหม่ๆอีก
ถูกต้องครับ มันกระทบเยอะมาก ขวัญกำลังใจแฟนบอลอีกล่ะ แต่เขาก็ยอมรับนะครับว่าสถิติมันแย่ คะแนนห่างจากพื้นที่ชปลมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเขาก็พูดชัดนะว่า ผมจะไม่มานั่งปกป้องตัวเองที่นี่ มันไม่ใช่สไตล์ของผม
ดูเป็นคนตรงๆ ไม่ชอบแก้ตัวนะคะ
ใช่ครับ ดูเหมือนจะเป็น character เขาเลยนะ แต่จุดที่ peak ที่สุดที่เป็นไวรัลเลยก็คือ การประกาศจุดยืนเรื่องตำแหน่งของเขาเนี่ยแหละครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ฮือฮามาก เขาบอกว่าถ้าบอร์ดบริหารหรือแฟนบอลรู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนที่ใช่แล้วเนี่ย เขาพร้อมจะไปในวันรุ่งขึ้นเลย โดยไม่ขอค่าชดเชยแม้แต่บาทเดียว
โห แรงมาก
แต่มีแต่ค่ะ เขาบอกว่าเขาจะไปเองนะ ถ้าบอร์ดหรือแฟนไม่เอา แต่เขาจะไม่ลาออกเองเด็ดขาด ผมจะไม่ลาออก
โอ้โห คำพูดนี้มัน มันโชว์หลายอย่างเลยนะหนึ่งคือความกดดันมหาศาลที่เขากำลังแบกรับอยู่สองคือความเชื่อมั่นในตัวเองในแนวทางการทำงานของตัวเองที่มัน มันแรงกล้ามากๆอ่ะ
ขนาดนั้นเลยนะคะ
ครับ เพราะเขาย้ำด้วยว่าผมจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรในแนวทางการทำงานของผม คือไม่ว่าผลจะเป็นยังไง ใครจะว่ายังไง เขาก็จะทำแบบเดิมที่เขาเชื่อมั่นต่อไป
เหมือนกันเดิมพันครั้งใหญ่เลยนะคะ เอาตำแหน่งตัวเองเป็นประกันเลย
ใช่ครับ เป็นการวัดใจบอร์ด วัดใจแฟนบอลไปเลยว่า ยังเชื่อในแนวทางนี้อยู่ไหม ถ้าไม่เชื่อเขาก็พร้อมไป แต่ถ้ายังเชื่อก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นและสิ่งที่เขาทำ
แล้วเขาก็มีพูดถึงแฟนบอลด้วยนะคะ ยอมรับว่าแฟนๆ สมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ เข้าใจความเจ็บปวดของแฟนบอล
แต่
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 แต่เขาก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมจะแสดงให้แฟนบอลเห็นได้นอกจากความมุ่งมั่นความซื่อสัตย์แล้วก็ขอแค่ความเชื่อมั่นเล็กน้อยจากแฟนๆ เท่านั้นเอง
อืม เป็นการสื่อสารที่ดูดูเปราะบาง แต่ก็จริงใจดีนะครับ คือยอมรับสภาพ แต่ก็ยังยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ แล้วก็ขอเวลาขอความเชื่อใจ
ฟังดูแล้วเหมือนเขากำลังเดิมพันสูงมากๆเลยนะคะ
สูงมากครับ สรุปแล้วบทสัมภาษณ์ครั้งนี้ของอโมริมเนี่ยมันเผยให้เห็นผู้จัดการทีมที่ ที่ยอมรับปัญหานะครับ เรื่องผลการแข่งขัน เรื่องการจบสกอร์เนี่ยเขายอมรับหมด แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ปกป้องกระบวนการและแนวทางการเล่นของทีมอย่างเต็มที่
ใช่ค่ะ แสดงความมุ่งมั่นแบบสุดๆ แต่ก็แฝงความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตตัวเองไว้ด้วยเหมือนกันจากคำพูดที่พร้อมจะไปถ้าไม่เป็นที่ต้องการ
มันคือภาพสะท้อนความท้าทายของการคุมทีมใหญ่เลยครับ ต้อง balance ระหว่างการยอมรับความจริง การสื่อสารที่ตรงไปตรงมา กับการรักษาขวัญกำลังใจในทีม และความเชื่อมั่นจากแฟนบอล ซึ่งมันมันละเอียดอ่อนมาก
จริงค่ะ แล้วบทสัมภาษณ์นี้ก็ทิ้งคำถามน่าคิดไว้ให้เราเหมือนกันนะคะ คือพอผู้จัดการทีมยอมรับว่ามีปัญหา แต่ขณะเดียวกันก็ยืนยันหนักแน่นว่าจะไม่เปลี่ยนแนวทางตัวเองเนี่ย
ๆ ครับ
ยึดมั่นเนี่ย มันจะพาไปสู่การพลิกสถานการณ์ได้สำเร็จจริง ๆ หรือสุดท้ายแล้วมันจะยิ่งพาไปสู่ทางตันกันแน่ โดยเฉพาะเมื่อเขาประกาศชัดเจนว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเนี่ยค่ะ
อืม เป็นคำถามที่น่าขบคิดต่อมาก ๆ เลยครับ เพราะประวัติศาสตร์ฟุตบอลมันก็มีทั้งผู้จัดการทีมที่ยึดมั่นแนวทางเดิม แล้วประสบความสำเร็จ กับคนที่ยึดมั่นเกินไป จนสุดท้ายก็ไปไม่รอดเหมือนกัน มันคงขึ้นอยู่กับปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ อีกเยอะเลยนะครับ ทั้งการสนับสนุนจากบอร์ด คุณภาพนักเตะ หรือแม้กระทั่งโชคด้วยส่วนหนึ่ง
น่าติดตามมาก ๆ ค่ะว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวของอโมริมกับแมนยูไนเต็ดจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ
ใช่ครับ ต้องจับตาดูกันต่อไปยาวๆเลย
เอาละค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกบทสัมภาษณ์ของรูเบน อโมริมกันไปพอสมควรเลยนะคะ ได้เห็นมุมมองหลาย ๆ อย่างของเขาภายใต้ความกดดัน
ครับผม
ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะคะ ยังไงฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และปักตะไคร้ให้หวานใจนิดนึงนะคะ
ขอบคุณงามๆเลยนะครับ สปอนเซอร์ที่สนับสนุนนะครับ ก็คอบอลเนี่ยต้องช่วยกันไปอุดหนุนนะครับ Gizmo นะครับเขามีกว่า สิบสาม สาขาใน premium shop ชั้นนำทั่วกรุงเทพหรือ เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้านคุณนะครับ ใกล้ๆบ้านลองไปหาซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Accessory Mobile Accessory นะครับ ที่วางโทรศัพท์ gadget อื่นๆ ฟิล์มลำโพงบลูทูธพัดลม โอ้โห มีครบนะครับ ก็สแกนได้เลยที่หน้านี้ หรือว่าสั่งออนไลน์ส่งฟรี สองเก้าเก้า ทุกอย่าง สองเก้าเก้า จัดส่งถึงบ้านฟรีนะครับ ยังไงอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ เพราะว่า Gizmo อุปกรณ์ดีๆ อุปกรณ์เสริมดีๆสำหรับคุณต้องมีติดบ้านกันนะ
สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับดิฉันหวานใจและคุณกรณ์สวัสดีเลสเตอร์ ในรายการ Football Together สองสี่เจ็ด นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เป็นการเจาะลึกการแถลงข่าวหลังเกมของอังเก้โปสเตโคคลู ผู้จัดการทีม Tottenham Hotspur หลังจากที่เขาพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกปี สองพันยี่สิบห้า ได้สำเร็จ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะ เป็นถ้วยยุโรปแรกในรอบ สี่สิบเอ็ด ปีของสโมสรเลยทีเดียว เราจะมาดูกันค่ะว่าแก่นสำคัญหรือว่าสิ่งที่เขาต้องการสื่อสารจริง ๆ ในวันนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างจากบทคัดย่อที่เราได้มานะคะ เริ่มกันที่เรื่องอารมณ์ความรู้สึกก่อนเลยนะคะ เขาเริ่มต้นด้วยการบอกว่ามันมันยากที่จะหาคำมาบรรยายความรู้สึกออกมาได้ คือมีความภูมิใจในตัวผู้เล่นมากๆ แล้วก็มีการอ้างอิงคำพูดดังของอดีตนายกออสเตรียพอลคิตติ้งด้วยนะคะที่ว่าชัยชนะนี้สำหรับผู้ศรัทธาที่แท้จริง
ครับ อันนี้เป็นการส่งสารถึงแฟนบอลโดยตรงเลยนะ
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นการให้เครดิตแฟน ๆ ที่อยู่เคียงข้างมาตลอด แล้วเขาก็ขอบคุณทีมงานสโมสรเอ่อแล้วก็ครอบครัวด้วยที่เป็นแรงสนับสนุนสำคัญ
ครับผม แม้จะบอกว่าอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกับแฟนบอลอยู่บ้าง แต่โดยรวมคือเขารับรู้ถึงการสนับสนุนนั้น และที่น่าสนใจคือเขาพูดเองเลยว่าชัยชนะครั้งนี้เนี่ยคือสิ่งที่ยากที่สุดที่เขาเคยทำมาในอาชีพผู้จัดการทีมเลยนะครับ
โห จริงเหรอคะ ยากที่สุดเลยเหรอ
ใช่ครับ ถ้าเราดูบริบท คือประวัติศาสตร์สโมสร สเปอร์รอถ้วยยุโรปมานานมาก สี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็ไม่มีถ้วยอะไรเลย สิบเจ็ด ปีหลังสุด ทั้งๆที่มีผู้จัดการเก่งๆ ผู้เล่นระดับโลกผ่านมาเยอะแยะ การที่เขาเข้ามาและทำได้สำเร็จในปีที่สองเนี่ยมาแสดงให้เห็นถึงความกดดันมหาศาลเลยนะ
อื ม จริงด้วยค่ะ มันคงแบกรับความคาดหวังเยอะมากจริง
ครับ ชัยชนะนี้เลยมีความหมายมากกว่าแค่ถ้วยรางวัลธรรมดาธรรมดา
แล้วกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย มันก็มีการตัดสินใจที่สำคัญมากๆด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีการพูดถึงช่วงหลังตลาดมกราคม เหมือนเขาตัดสินใจแบบว่าทุ่มสุดตัวไปเลยกับยูโรปาลีก
ใช่ครับ คือเขายอมรับเลยว่า ตัดสินใจแบบนั้นแม้จะรู้ว่าอาจจะไม่ตรงกับความคิดของคนอื่นในสโมสร หรืออาจจะกระทบผลงานในลีกก็ตาม
อ๋อเหรอคะ คือยอมแลกเลย
ครับ เขาบอกว่าปรับมาใช้สไตล์ที่มัน เอ่อเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพแล้วก็เฉียบขาดมากขึ้น ซึ่งเหมาะกับการแข่งแบบน็อกเอาท์
แล้วเรื่องผู้เล่นล่ะคะ การมีผู้เล่นตัวหลักๆ อยู่ครบ
อันนั้นก็เป็นส่วนสำคัญของแผนเลยครับ การที่ผู้เล่นอย่างฟันเดอเฟน โรเมโร หรือวิคาริโอ ฟิตสมบูรณ์ พร้อมลงเล่นในเกมสำคัญสำคัญเนี่ย มันคือสิ่งที่เขาวางแผนไว้
เป็นการเดิมพันที่ค่อนข้างเสี่ยงนะคะ แต่สุดท้ายก็สำเร็จ
ครับผม แล้วถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับโปสเตโคกลูเขาเชื่อมโยงความสำเร็จนี้กับการสร้างทีมเพื่ออนาคตด้วย
สร้างทีม หมายถึงยังไงคะ
คือเขามองว่าทีมชุดนี้ส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นดาวรุ่ง การที่ได้สัมผัสแชมป์ได้สัมผัสความสำเร็จที่แท้จริงแบบนี้ มันจะเป็นตัวเร่งพัฒนาการ แล้วก็สร้างเอ่อความกระหายในชัยชนะให้มากขึ้นไปอีก เหมือนเป็นการวางรากฐานก่อนที่จะไปลุยแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมองข้ามช็อตไปแล้วว่านี่คือบันไดขั้นแรก
ถูกต้องครับ เขาถึงบอกว่าใครที่วิจารณ์แค่ผลงานในลีกอย่างเดียวเนี่ย อาจจะพลาดประเด็นเรื่องการสร้างทีมระยะยาวที่เขากำลังทำอยู่
อืม ก็น่าคิดนะคะ ทีนี้มาดูมุมมองส่วนตัวของเขาบ้าง เขาก็พูดถึงสไตล์ของตัวเองเหมือนกันนะ
ครับ เขาพูดถึงเรื่องการเป็นผู้ชนะต่อเนื่องตลอดอาชีพเขา
ใช่ค่ะ แม้ว่าความสำเร็จก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้อยู่ในสปอตไลท์ของยุโรปมากนัก แต่เขาย้ำว่ามันก็ต้องสู้มาหนักเหมือนกันทุกครั้ง แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือท่าทีของเขาหลังคว้าแชมป์ที่ดูนิ่ง ๆ สุขุม ไม่ได้ดีใจสุดเหวี่ยง
ครับ อันนี้หลายคนก็สังเกตเห็น
เขาอธิบายว่ายังไงนะคะ
เขาบอกว่ามันเป็นความรู้สึกเอ่อโล่งใจมากกว่าครับ
อืม
โล่งใจแบบสุดๆ เพราะตลอดฤดูกาลเขาต้องแบกรับความคาดหวังเยอะ เป็นเหมือนโฆษกเป็นกระบอกเสียงให้สโมสรตลอด
อ๋อพอทำสำเร็จก็เลยเหมือนปลดปล่อยภาระหนักออกไป
ประมาณนั้นครับ แล้วก็แค่อยากจะซึมซับช่วงเวลานั้นเงียบๆหน่อย เราก็พูดถึงครอบครัวอีกครั้ง ว่าเป็นเหมือนกำแพง เป็นระบบสนับสนุนที่ดีมากๆ โดยเฉพาะเวลาเจอคำวิจารณ์แรง
เข้าใจเลยค่ะ การมีครอบครัวคอย support นี่สำคัญจริง
ๆ แต่ทีนี้ครับมีประเด็นที่น่าสนใจมากๆ ในช่วงท้ายของการแถลงข่าวนะครับ
ๆ คะ มีอะไรเหรอคะ
มันมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของเขาผุดขึ้นมาครับ
อ้าวเหรอคะ ยังไงคะ เพิ่งได้แชมป์มาเนี่ยนะ
ครับเขาเปิดเผยเองเลยว่ายังไม่มีการนัดหมายพูดคุยกับบอร์ดบริหารเลยเรื่องอนาคต แล้วก็ยังไม่มีใครคุยเรื่องนี้กับเขาด้วย
ฮะ จริงดิ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ชนะถ้วยประวัติศาสตร์ให้สโมสรแต่ยังไม่มีการคุยเรื่องสัญญาหรือแผนงานต่อ
ใช่ครับ ซึ่งก็นับว่าแปลกพอสมควร แต่ท่าทีของเขาก็ยังดูเป็นมืออาชีพนะครับ ดูผ่อนคลาย
เขาว่าไงบ้างคะ กับสถานการณ์นี้
ก็ยอมรับตรงๆว่าถ้าไม่ได้ไปต่อก็คงจะผิดหวังแหละ แต่ตอนนี้คือขอโฟกัสกับปัจจุบันก่อน
ปัจจุบันที่ว่าคือ
ก็คือการฉลองแชมป์เตรียมทีมสำหรับเกมลีกนัดสุดท้าย แล้วก็เอ่อการพักร้อนครับ
โอ้เป็นคนที่วางตัวได้นิ่งจริง ๆ นะคะ แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนแบบนี้ สรุปแล้วจากการคุยกันวันนี้เราก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะคะ ทั้งเรื่องอารมณ์ความรู้สึกที่มันลึกซึ้งมากๆ กับชัยชนะครั้งนี้ การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่กล้าได้กล้าเสีย การมองไปข้างหน้าเพื่อสร้างทีมเอ่อสร้างความเชื่อมั่นในระยะยาว แล้วก็ตัวตนของเขาเองที่ยืนหยัดสู้กับความกดดันต่างๆ ได้ดีมาก
ครับผม ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะครับ
คำถามว่าอะไรคะ
ก็คือเมื่อเราเห็นแล้วว่าการได้รับความไว้วางใจ การสนับสนุนวิสัยทัศน์อย่างเต็มที่เนี่ยมันสำคัญกับความสำเร็จขนาดไหน อย่างที่ปอสเตโคกลูเน้นย้ำ โดยเฉพาะในองค์กรหรือสโมสรที่อาจจะมีประวัติความผิดหวังซ้ำๆมาก่อนเนี่ยอะไรคือปัจจัยสำคัญจริง ๆ ที่จะทำให้องค์กรนั้นๆ กล้าที่จะเชื่อมั่น แล้วก็ทุ่มสุดตัวกับแผนงานระยะยาวหรือกับคนคนหนึ่งได้อย่างแท้จริง แม้ว่าผลงานระยะสั้นมันอาจจะยังขึ้นขึ้นลงลงหรือยังไม่แน่นอนก็ตาม
โอ้โห เป็นคำถามที่ชวนคิดมาก ๆ เลยค่ะ ไม่ใช่แค่ในโลกฟุตบอล แต่กับองค์กรทั่วไปด้วย
ครับผมน่าสนใจมากครับ
เอาละค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกมุมมองของอังเก้ปอเซโกกูกันไปพอสมควรเลยนะคะ สนุกมาก ๆ ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะคะ ยังไงฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และปักตะไคร้ให้หวานใจนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็ก ๆ ช่วงนี้กันค่ะ บ๊ายบาย
กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ Football Together สองสี่เจ็ด นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้ให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
Football together, twenty-four seven. Chasing dreams, we reach for heaven. One team, one fight, we stand as one. Glory's calling, the race ain't done.